มองมุมบวก
คุณผู้ชมครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แม้ว่าประชากรส่วนใหญ่กว่าร้อยละเก้าสิบจะนับถือศาสนาอิสลามส่วนศาสนาพุทธและศาสนาอื่นๆนั้นแม้จะเป็นส่วนน้อยแต่พี่น้องประชาชนก็สามารถทำกิจกรรมทางศาสนาของตนเองได้อย่างเท่าเทียมนะครับ โดยในสถานศึกษาส่วนใหญ่จะจัดให้มีชั่วโมงกิจกรรมศาสนาเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้ปฏิบัติศาสนกิจอยู่เป็นประจำครับในยามเรียนยามเล่นก็จะอยู่รวมกันแต่เมื่อถึงชั่วโมงศาสนาเด็กๆและเยาวชนต่างศาสนิกก็จะแยกย้ายไปปฏิบัติศาสนกิจของตนเองเป็นการชั่วคราว ซึ่งนับว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเยาวชนชาวพุทธในจังหวัดชายแดนภาคใต้พวกเขาได้มีโอกาสรับการปลูกฝังทักษะชีวิตตามคำสอนและวัดปฏิบัติของพระพุทธเจ้าอยู่เป็นประจำเป็นการพัฒนาจิตใจและขัดเกลาตนเองให้ถึงพร้อมในการเป็นพุทธบุตรที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ณชายแดนใต้แห่งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองมุมบวกนะคะ รายการที่จะนำเสนอมุมมองใหม่ๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าเราพูดถึงระบบการศึกษาของประเทศไทยในปัจจุบันนี้ จะเน้นจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความต้องการของคนในพื้นที่นะคะ ดังนั้นปัจจุบันเราจึงพบว่าโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เป็นสถานศึกษาของรัฐ ก็จะมีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นในเรื่องของการส่งเสริมวิชาศาสนาอิสลามเพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ เพื่อเป็นการตอบโจทย์บริบทในสังคมที่ผู้ปกครองส่วนใหญ่จะต้องการให้บุตรหลานที่มาเรียนโรงเรียนของรัฐ ได้รับทั้งวิชาความรู้ แล้วก็ได้ปฏิบัติศาสนกิจไปด้วยนะคะ โดยไม่ขาดตกบกพร่อง ซึ่งการเพิ่มเวลาเรียนในวิชาศาสนาอิสลามนี้ ก็นับเป็นโอกาสที่ดีของเด็กๆนักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธและศาสนาอื่นๆ ที่จะได้มีโอกาสเข้าถึงหลักของศาสนา แล้วก็ได้ปฏิบัติอยู่เป็นประจำค่ะ วันนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของพุทธบุตรชายแดนภาคใต้ กับการสืบทอดพระพุทธศาสนาที่โรงเรียนนราธิวาสกันค่ะ
ทองคำแดง และกับ และน้ำ อันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า ไปในการถวายประทาน
คุณผู้ชมครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีพี่น้องประชาชนหลายเชื้อชาติและต่างศาสนาอาศัยอยู่ร่วมกันมาอย่างยาวนาน โดยที่โรงเรียนนราธิวาสถือเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองเป็นโรงเรียนสายสามัญมีการเปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกมีนักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามศาสนาพุทธอยู่ประมาณร้อยละห้าสิบซึ่งทางโรงเรียนก็ได้มีการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันผ่านกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกีฬากิจกรรมดนตรีและการปฏิบัติศาสนกิจของนักเรียนที่ต้องทำเป็นประจำซึ่งทางโรงเรียนนราธิวาสนั้นแม้ว่าจะมีจำนวนนักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธน้อยและก็ยังคงให้ความสำคัญกับการเรียนการสอนและยังมีการส่งเสริมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาตามโครงการสร้างจิตสำนึกพระพุทธศาสนาในโรงเรียนโดยเฉพาะการปลูกฝังให้เด็กๆได้เรียนรู้บทบาทหน้าที่ของตนเองในฐานะพุทธศาสนิกชนตัวน้อยที่เรียกว่าพุทธบุตรจะเป็นกิจกรรมที่มีคุณค่าเพื่อการพัฒนากายและใจให้พวกเขาเติบโตเป็นบุคคลที่อยู่ร่วมกับครอบครัวและสังคมด้วยความเกื้อกูลต่อไปครับ
สำหรับโรงเรียนนราธิวาสครับเป็นโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดนะครับโรงเรียนนราธิวาส เปิดทำการมาแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดปีครับเคียงคู่จังหวัดนราธิวาสสำหรับการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนนราธิวาสนะครับเราได้ยึด หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับซึ่งอยู่ในสังกัดของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการโดยเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงระดับชั้นม หก ครับนักเรียนทั้งหมดเป็นนักเรียนทั้งในส่วนของนักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธศาสนาอิสลามและศาสนาคริสต์นะครับส่วนหนึ่ง เราอยู่ร่วมกัน ได้อย่างมีความสุขในรั้วโรงเรียนแห่งนี้ด้วยสิ่งเดียวที่เราเข้าใจกันก็คือความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติศาสนาและวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นบนสังคมที่ถ้าจำแนกโดยกลุ่มศาสนาก็ถือได้ว่าเป็นสังคมแห่งพหุวัฒนธรรมอย่างแท้จริงสิ่งที่เราจะต้องบริหารจัดการนั่นก็คือทำอย่างไรให้เรื่องการจัดการเรียนการสอนและการทำกิจกรรมในรั้วโรงเรียนทำควบคู่กันโดยไม่ได้เกิดความแตกแยกหรือความแตกต่าง สิ่งใดที่เราสามารถที่จะส่งเสริมกิจกรรมของนักเรียนทั้งสองกลุ่มได้เราจะกระทำอย่างเต็มที่และไม่เลือกปฏิบัติครับ
โครงการสร้างจิตสำนึกพระพุทธศาสนาของโรงเรียนนราธิวาสซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในการส่งเสริมการสอนพระพุทธศาสนาในโรงเรียนของรัฐในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีเป้าหมายให้นักเรียนที่เป็นพุทธศาสนิกชนตระหนักรู้และปฏิบัติตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นประโยชน์ต่อจิตใจของนักเรียนเองแล้วยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมกันระหว่างสถานศึกษาชุมชนและองค์กรทางศาสนาในการนำวิชาพระพุทธศาสนาไปสู่การปฏิบัติจริงในชีวิตครับ
ครับสำหรับกิจกรรมของนักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธนะครับโรงเรียนเองเอ่อมีคุณครูที่ดูแลรับผิดชอบนะครับและให้ความสำคัญตรงจุดนี้ไม่แพ้กันในทั้งสองศาสนานะครับนำเรียนว่าในนักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธการจัดเรียนการสอนเรามีรายวิชาพระพุทธศาสนาที่ให้นักเรียนได้เรียนอยู่ในห้องเรียนอยู่เป็นปกติ แต่กิจกรรมที่เราเพิ่มเติมให้กับนักเรียนก็คือในทุกวันศุกร์นะครับเราจะให้นักเรียนทั้งระดับชั้นม.ต้นและระดับชั้นม.ปลายได้มีกิจกรรมหลังรับประทานอาหารกลางวันครับได้มีกิจกรรมที่นักเรียนมารวมกลุ่มกันและทำกิจกรรมในการสวดมนต์หมู่ร่วมกันนะครับทำทุกวันศุกร์ครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ก็จะได้สร้างความ สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวและที่สำคัญก็คือได้ฝึกปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ผ่านการสวดมนต์ฝึกการนั่งสมาธิ การได้รับคำสั่งสอนจากคุณครูที่รับผิดชอบและในบางครั้งเราก็เชิญพระอาจารย์นะครับที่อยู่ในวัดต่างๆในพื้นที่นะครับนิมนต์พระอาจารย์มาเป็นผู้ดำเนินกิจกรรมในช่วงเวลาดังกล่าวแล้วก็ได้เทศนาอบรมสั่งสอนให้กับนักเรียนด้วยครับครับสำหรับนักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามก็จะมีการปฏิบัติศาสนกิจประจำในทุกๆวันนะครับในช่วงของการละหมาดในช่วงกลางวันและที่สำคัญก็คือการละหมาดใหญ่ในทุกวันศุกร์เราก็จะให้ความสำคัญอย่างยิ่งครับนักเรียนจะร่วมจิตร่วมใจกันที่สำคัญนอกเหนือจากการปฏิบัติศาสนกิจประจำวันแล้วในส่วนของศาสนาอิสลามเราก็ยังจัดให้มีนักเรียน ให้ได้เรียนกิรออาตีเพิ่มเติมถือเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองรู้สึกพึงพอใจครับที่โรงเรียนถึงแม้จะเป็นโรงเรียนมัธยมของรัฐแต่เราก็ให้ความสำคัญเรื่องศาสนาควบคู่กับวิชาการ
พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ เอาความข้าโล ภะคะวะตา พระธรรม
ถ้าเป็นหลักๆนะคะก็จะสอนในตามตัวชี้วัดแล้วก็จะสอน เน้นไปในเรื่องของมารยาทตัวชี้วัดก็คือมาตรฐานของการสอนในแต่ละวิชา ค่ะของของของวิชาสังคมศึกษาค่ะก็สังคมศึกษาเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดห้าสาระก็มีประวัติศาสตร์ศาสนาเศรษฐศาสตร์หน้าที่พลเมืองแล้วก็ภูมิศาสตร์ พระพุทธศาสนาอยู่ใน ในสาระหนึ่งของศีลธรรมบังคับเลือกค่ะก็ ถ้าเป็นมุสลิมเขาก็จะไปเรียน ศาสนาอิสลามหรือว่าอิสลามศึกษาไทยพุทธก็จะมาเรียนมาเรียนพระพุทธศาสนาก่อนจะเรียนเราก็จะมีการทบทวนว่า ในแต่ละศาสนาเนี่ยมีความสำคัญหรือมีมีตัวที่เป็น หัวใจหลักของมันคืออะไรมารยาทชาวพุทธ ที่เป็นเป็นการกราบการไหว้การเดินจงกรมการฝึกอานาปานสติ แล้วก็เรื่องของศาสนพิธีวันสำคัญต่างๆการ การกล่าวคำอาราธนาศีลการปฏิบัติตนการทำสังฆทานอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าเป็นมมมสามหรือว่ามหกจะมีคุณครูไปสอนเสริมในสาระ ศาสนาเพราะว่าเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยไปไปสอบโอเน็ตหรือว่าไปสอบเข้าสถานที่ต่างๆเพราะว่าบางทีเนี่ยนักเรียนที่เรียนศาสนาอิสลามเนี่ยไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาหรือ ศาสนาอื่นๆเราก็เลยต้องไปสอนในเรื่องนั้นด้วย
เราทำอะไรก็ใช้กระบวนการคิดหลักโยนิโสมนสิการนะครับตรงนี้ก็การ ทำสมาธิแบบนี้ก็เป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับเป็นประโยชน์นักเรียนไปว่า ก็การ ในแต่ละหน่วยครับก็มีการแต่มีการวางแผนคือสอนตามหน่วยที่เราวางไว้แต่ขั้นขั้นตอนในการสอนในแต่ละครั้งก็คือต้องให้เด็กไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิคือเป็นสเต็ปคือเป็นวิถีพุทธที่เขาต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาจริงๆได้เมื่อเด็ก ได้ทำบ่อยๆเขาจะเกิดการซึมซับไม่ไม่ประมาทอยากทำความดีมากยิ่งขึ้นครับเน้นไหว้พระสวดมนต์ เรื่องของ ระเบียบพิธีทางพระพุทธศาสนาซึ่งถ้าเราทำตรงนี้ได้ก็ถามว่าตรงนี้เป็นแก่นพระพุทธศาสนาเหรอไม่ใช่แต่เมื่อเราทำให้ดีก็เป็นสิ่งที่ที่เกิดความศักดิ์สิทธิ์เด็กอยากทำความดีมากยิ่งขึ้นครับเราต้อง บอกเด็กครับต้องสอนในเรื่องของศาสนาอื่นด้วยอย่างเช่น ในพิธีกรรมของในศาสนาเช่นศาสนาอิสลามเนี่ยเขาละหมาดคือเด็กจะพูดในในสิ่งที่แบบไม่ควรจะพูดในเรื่องของศาสนาก็ไม่ไม่ไม่ควรพูดครับ
หลักการเรียนในรายวิชาพระพุทธศาสนาถือเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องจัดให้กับผู้เรียนเพราะผู้เรียนเองจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ในเรื่องวิชาการแต่ที่สำคัญการพัฒนาตนเองในเรื่องวิชาการก็ต้องควบคู่กับพัฒนาตนเองในเรื่องของจิตใจ เพราะฉะนั้นการที่ทางกระทรวงศึกษาธิการยังบัญญัติให้เรียนในรายวิชาพระพุทธศาสนาหรือรายวิชาใดที่เกี่ยวข้องศาสนาก็จะได้ควบคู่กันในการหล่อหลอมจิตใจเป็นที่พึ่งทางจิตใจให้กับนักเรียนที่สำคัญวัยของเขาก็จะเจริญก้าวหน้าโดยที่มีหลักธรรมคำสอนมีจริยธรรมคุณธรรมควบคู่กันไปในโอกาสที่เขาจะโตเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า
คุณผู้ชมคะที่โรงเรียนนราธิวาสในทุกวันศุกร์ทางโรงเรียนจะนำนักเรียนปฏิบัติศาสนกิจนะคะโดยนักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามก็จะร่วมละหมาดพร้อมกันในสถานที่ของโรงเรียนค่ะพร้อมกันนี้ยังได้รับฟังบรรยายด้านศาสนาขณะเดียวกันนักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธก็จะได้ร่วมสวดมนต์ไหว้พระพร้อมกับฟังการบรรยายธรรมอีกด้วยค่ะและในบางครั้งนะคะครูก็จะนำนักเรียนอบรมในการฝึกมารยาทไทยในช่วงวันและเวลาดังกล่าวค่ะ และในแต่ละปีนะคะนักเรียนไทยพุทธก็จะได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมค่ายพุทธบุตรซึ่งเป็นการพานักเรียนไปใช้ชีวิตภายใต้หลักปฏิบัติของชาวพุทธก็คือการทำทานการรักษาศีลแล้วก็การสวดมนต์ภาวนานั่นเองค่ะโดยทางโรงเรียนนราธิวาสนะคะได้ให้ความสำคัญกับทุกศาสนาและส่งเสริมให้เด็กๆนักเรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนในเทศกาลสำคัญอยู่เสมอค่ะ
พาไปแข่งขันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนึ่งการสวดมนต์สรพัญญะ นะคะ ทั้งทีมหญิงทีมชาย แล้วก็การแข่งขันมารยาทไทย นะคะ มารยาทไทยก็จะแข่งเป็นทีมคู่คู่หญิงคู่ชายมต้นมปลาย แล้วก็ แข่งบรรยายธรรม เขาก็จะกำหนดหัวข้อมาเกี่ยวกับธรรมะธรรมะ ค่ะ แล้วก็เราก็มาอธิบายคำการบรรยายธรรม แล้วก็มีการเล่านิทานคุณธรรม บางบางครั้งก็จะมีการ แข่งตอบปัญหาทางพระพุทธศาสนาด้วย ก็ล่าสุดก็ได้รับรางวัลโรงเรียนสอนพระพุทธศาสนาดีเด่นของสพมสิบห้าค่ะ ก็สพมสิบห้าก็จะมีจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส
ครับล่าสุดก็ได้รับรางวัลครูผู้สอนในด้านพระพุทธศาสนาโรงเรียนของรัฐนะครับ ก็ทางสพมสิบห้าก็จัดประกวดกิจกรรมครับกิจกรรมด้านพุทธศาสนาก็ มีสองส่วนครับในในส่วนที่หนึ่งก็คือการอบรมค่ายคุณธรรม ส่วนที่สองก็คือการ จัดการเรียนการสอนในเรื่องของศาสนพิธีนะครับก็ประกวดในสองสองส่วนดีใจครับดีใจระดับหนึ่งแต่ว่าอยากจะทำให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
การส่งเสริมและต่อยอดนะครับให้กับนักเรียนที่ปฏิบัติได้ดีแล้วนะครับโรงเรียนเองก็ได้หาโอกาสหาเวทีต่างๆให้นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันยกตัวอย่างเช่นการเข้าร่วมการแข่งขันสวดมนต์หมู่ที่จัดโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเราได้รับ เลือกให้เป็นตัวแทนของจังหวัดนราธิวาสโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาสส่งเราเข้าร่วมการประกวดนะครับเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาเข้าร่วมการแข่งขันทั้งในระดับภาคและในระดับประเทศหลังจากนั้นโรงเรียนก็ได้ต่อยอดในการฝึกฝนนักเรียนเพื่อให้เขาได้ฝึกการสวดมนต์แล้วก็ฝึกสมาธิที่ได้จากการทำกิจกรรมเหล่านั้นส่งเข้าร่วมการประกวดในทุกปี นอกเหนือจากนั้นครับโรงเรียนเองก็ได้จัดกิจกรรมที่จะหล่อหลอมนักเรียนในภาพรวมโดยจัดเป็นกิจกรรมค่ายพุทธบุตรนะครับร่วมกับ วัดพรหมนิวาสซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้เคียงกับโรงเรียนของเราครับในช่วงปิดภาคเรียนเราก็จะมีการคัดเลือกนักเรียนนะครับที่ มีความเหมาะสมให้เข้าร่วมกิจกรรมค่ายพุทธบุตรหล่อหลอมจิตใจเข้าค่ายอยู่ที่วัดจำนวนสามวันสองคืนปฏิบัติธรรมและก็พักอยู่ที่วัดเพราะฉะนั้นนักเรียนที่เข้าได้รับการอบรมนี้ก็จะได้หล่อหลอมจิตใจและก็ฝึกปฏิบัติทางด้านการนั่งสมาธิการได้รับฟังธรรมะรับฟังคำสั่งสอนจากพระอาจารย์ที่เป็นวิทยากรครับ
คุณผู้ชมครับ นอกจากครูผู้สอนจะได้รับรางวัลครูผู้สอนพระพุทธศาสนาดีเด่น และรางวัลต่างๆมาอย่างมากมายแล้วนะครับ นี่เองแหละครับที่เป็นสิ่งที่จุดประกายในการส่งเสริมความรู้ด้านพระพุทธศาสนา เช่นหลักมารยาทไทย การสวดทำนองสรพัญญะ และหลักในการปฏิบัติศาสนกิจต่างๆแล้ว ทางโรงเรียนยังได้มีการส่งเสริมโดยการส่งเด็กนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันจนได้รับรางวัลมาอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ ซึ่งนอกจากรางวัลที่ได้รับแล้ว สิ่งสำคัญที่ได้กลับมานั่นก็คือ การได้คนดีในสังคม ที่จะพัฒนาตนเองจนเป็นพลเมืองที่ดี รู้หน้าที่ของตนเอง ให้สมกับเป็นพุทธบุตรชายแดนใต้นั่นเองครับ
เข้ามาแต่เราไม่ใช่พูดนะเราทวนอีกหนึ่งรอบการไหว้สามระดับแล้วก็ถอนสายบัวโค้งคำนับพร้อมกันนะคะ
ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า นักเรียนหรือเยาวชนเนี่ย มีช่องทางในการค้นคว้าหาข้อมูลช่องทางในด้านการเรียน สามารถทำได้โดยง่ายในสื่อต่างๆนะครับช่องทางอินเทอร์เน็ตนะครับช่องทางทางด้านทีวี การที่เขาเข้าถึงสื่อสื่อต่างๆเหล่านั้นได้ด้วยตนเอง ก็เท่ากับว่า สื่อก็จะเป็นคุณครูโดยที่ไม่มีใครให้คำแนะนำเหมือนกับที่เขาอยู่ในห้องเรียน การที่โรงเรียนยังมีคาบ วิชาพระพุทธศาสนานะครับ เพื่อที่จะดึงให้เขาได้กลับมาไม่ให้เขาไปอยู่ในโลกของโลกอินเทอร์เน็ต มากจนเกินไปนะครับดึงดึงส่วนหนึ่งของเขาให้กลับมาสู่โลกความเป็นจริงดึงส่วนหนึ่งของเขาให้กลับมาสู่หลักธรรมคำสั่งสอน
ย่างหนอ ขวาย่างหนอ
ที่ให้คิดอย่างมี
ซ้ายย่างหนอ
วิจารณญาณ ให้ได้คิดอย่างมีหลักเหตุและก็มีผล
ขวาย่างหนอ
ในการพิจารณา
ซ้ายย่างหนอ
ผมมองว่ายังมีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องจัดให้มีการเรียนการสอนในรายวิชาพระพุทธศาสนาครับ
หนึ่งปัญญาเกิดพุทธศาสนามีกี่อย่างครับ มีสามอย่างมีสามอย่างมีอะไรบ้าง
เอ่อวิชาพระพุทธศาสนาในความคิดหนูหนูว่าเออมันเป็นมันเป็นวัฒนธรรมหนูว่ามันแบบมันมีมาตั้งนานตั้งแต่สมัยโบราณแล้วอย่างงี้แล้วก็ คือหนูเป็นส่วนหนึ่งที่ในความคิดหนูคือที่เข้ามาที่ต้องมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยหนูคิดว่ามันเป็นการสืบสานวัฒนธรรมตั้งแต่สมัยโบราณค่ะก็คือเหมือนเราเรียนพระพุทธศาสนาอย่างงี้มันก็จะมีโอเคก่อนที่เราจะเริ่มเรียนอย่างงี้เราก็สวดมนต์กันก่อนเราต้องนั่งท่าเทพบุตรเทพธิดากันแล้วก็เราก็สวดมนต์สวดมนต์เสร็จก็เข้าเรียนอย่างเงี้ยค่ะพุทธบุตรเคยค่ะเคยไปเข้าค่ายเคยไปนอนที่วัดในความคิดหนูคือมันแปลกค่ะพี่เพราะว่าปกติหนูไม่เคยทำแล้วเราต้องตื่นมาตอนเช้าอย่างงี้เราต้องมาทำวัดเช้าตอนเย็นเราต้องทำวัดเย็นแล้วเราก็เข้านอนแบบนี้คิดว่ามันมันทำให้จิตใจสงบนะคะเวลาแบบไปทำกิจกรรมอย่างงี้ได้นั่งสมาธิได้สวดมนต์อย่างงี้ ก็หนูว่าจิตใจมันจะสงบมันจะนิ่งขึ้นจากปกติคือที่หนูเข้ามาในชมรมสวดมนต์อย่างงี้ได้มาสวดสรภัญญะอย่างงี้หนูคิดว่าเออมันมันคือมันคือการสืบสานวัฒนธรรมที่มีมาตั้งนานแล้วแบบนี้ค่ะก็คือรู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้เข้ามาแบบเป็นส่วนหนึ่งในการที่สืบสานวัฒนธรรม
ก็ไปใช้ก็ทำให้เรามีจิตใจที่สงบขึ้น มีสมาธิ มีสติมากขึ้นในการทำอะไรหลาย ๆ อย่าง วิชาพระพุทธศาสนาอาจจะเป็น ทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นสิ่งที่ไกลตัว แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา เราต้องปฏิบัติทุกวัน มันเป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อนค่ะ ทำให้เรามีสมาธิสติมากขึ้นค่ะ
มีรู้จักเหตุผลนะครับ แล้วก็ สวดมนต์นี่จะทำให้มีสติปัญญาดีขึ้นครับ ให้นั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์ครับ แล้วก็ การ เดินจงกรมในความรู้สึกผมก็มีสมาธิแล้วก็ ตอนเรียนก็ดีขึ้นครับ จากเมื่อก่อนที่ไม่ได้ ทำตรงนี้มาครับ
พระพุทธศาสนานะครับเป็น มีคำสอนมากมายครับที่สอนให้ทุกคนเป็นคนดีครับสอนให้ยึดตามหลักธรรมเดินในทางสายกลางครับแล้วก็ผมคิดว่าถ้าทุกคนเดินตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาครับโลกก็จะสงบสุขครับได้ครับก็เวลาเรียนก็รู้สึกว่ามีสมาธิขึ้นครับรู้สึกตั้งใจเรียนมากขึ้นครับแล้วก็ เหมือนกับเวลาก่อนนอนพอเราสวดมนต์ก่อนนอนนั่งสมาธิก่อนนอนเราก็รู้สึกว่านอนหลับสบายครับจิตใจมันสงบชวนคนเข้าวัดครับชวนคนให้ไปวันสำคัญนะครับไปเวียนเทียนกันครับแล้วก็ให้คนรู้จักหลักธรรมทางพุทธศาสนาครับ ก็อยากให้ทุกคนทำตามหลักธรรมครับก็จะได้โลกจะได้สงบสุข
นิ่งลงเยอะตัวที่สองก็คือเย็นลงให้เราคิดก่อนที่จะเราจะทำแล้วก็ส่วนเด็กหนึ่งมารยาทเหมือนบางกรณีผู้ปกครองเล่าให้ฟังว่ากลับไปบ้านตอนช่วงโควิดกลับไปแล้วเห็น ลูกของตัวเองเนี่ยค่ะพาคุณยายนำสวดมนต์ยายนั้นซึ้งนั่งน้ำตาไหลว่าเออเนี่ยหลานพาสวดมนต์เราก็เออเนาะเด็กเขาเขาได้ตัวนั้นแล้วก็เอาไปฝึกให้กับคุณยายเอ่อพระพุทธศาสนาเรียนไว้ทำไม มันก็ ไม่จำเป็นต้องเรียนมากก็ได้แต่ เราต้องปฏิบัติไปด้วยการที่เราปฏิบัติเป็นการที่เราจะสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของพระพุทธศาสนาที่มีอยู่เนี่ย ให้ดำรงต่อไปอีกนานเท่านาน นะคะ
ประโยชน์ก็คืออย่างน้อยๆเขาได้ทักษะชีวิตที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาจริงๆเขาไปวัดกับพ่อกับแม่เขาไหว้พระเป็นเขาไหว้เอาสวดมนต์เป็นพ่อแม่ก็ชื่นใจปู่ย่าตายายก็คือเห็นลูกหลานก็เป็นคนดีก็คือชื่นใจครับในซึมซับในจุดนี้ครับ
คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็มุ่งเน้นในเรื่องของการสอนให้คนเป็นคนดีนะคะ ซึ่งการส่งเสริมพระพุทธศาสนาในสถานศึกษาของรัฐนั้น ก็เพื่อเป็นการร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรม หลักการปฏิบัติศาสนกิจที่ถูกต้องให้กับเด็กๆและเยาวชน ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นั้นเด็กๆไม่เพียงแต่จะเป็นคนดีเท่านั้น แต่ว่าพวกเขาจะมีพัฒนาการที่ดีในด้านระเบียบวินัย อย่างเช่นการรับผิดชอบการทำงานร่วมกับเพื่อนๆ การไม่มาสาย ความตรงต่อเวลา แล้วก็ยังเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีอีกด้วยค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นี่แหละค่ะ จะเป็นพื้นฐานที่ดีในการทำให้พวกเขาเหล่านี้ยอมรับในความหลากหลายของสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวดีๆในรายการมองมุมบวกวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสิบนาที สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มองมุมบวก